Rainbow color.
Oh, you should go blow over there, honey.
Baby rainbow color.
<laughs> พี่ออสตินเป่าลูกโป่งโทรศัพท์สาวผู้ไทยเปียกเบิร์ดทุกคนค่ะ เปียกเบิร์ด สาวผู้ไทยเคยมีแฟนคนไทยบอกครับ สาวผู้ไทยไม่มีค่ะ <laughs> คนมีคนเดียวก็มี มีคนเดียวก็มีเป็นฝรั่งนี่แหละทุกคนค่ะ <laughs> บ่มีแฟนคนไทย คนไทยไม่จีบ คนไทยบ่มักหน้ากลมๆ คนไทยชอบหน้าเรียวๆ สวยๆ <laughs> สาวผู้ไทยหน้ากลม สาวผู้ไทยหน้ากลมดั้งแม <laughs> คนไทยเลยบ่มักนะคะ คนไทยเลยไม่จีบ ไม่มีใครจีบ ก็เลยไม่ได้คนไทย ก็เลยได้แฟนฝรั่งแทน เป่าลูกโป่งมาบิ้วอารมณ์ให้สาวไทยจังเลย แค่นี้ก็มืดแล้วลูก แค่นี้ก็เปียกฝนพอแล้วไหมนี่ เป่าให้พี่ๆดู แล้วโดนโทรศัพท์แม่เต็มเลย <laughs> พี่ๆจะเปียกไหม พี่ๆจะเปียกลูกโป่งไหม